เมื่อใกล้เข้าสู่เทศกาลสำคัญอย่างวันตรุษจีน หลายๆท่านก็อาจจะเตรียมความพร้อมในการไหว้เจ้า เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านและครอบครัว ซึ่งเทพองค์หนึ่งที่จะขาดไม่ได้ในการไหว้ในครั้งนี้ก็คือ เทพโชคลาภหรือไฉสิงเอี้ยะ ไฉสิงเอี้ยะนั้นเป็นเทพเจ้าของชาวจีนที่มีความหมายเป็นในเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สิน และโชคลาภ ซึ่งสำหรับชาวจีนแล้วถือเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญมากที่สุดองค์หนึ่งของจีนเลยก็ว่าได้ โดยในตามตำราโบราณจีนบางเรื่องก็ได้เล่าว่า ไฉสิงเอี้ยะเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ยุคสามก๊ก หรืออาจเป็นบุคคลที่เป็นพ่อค้ามีอาชีพเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ที่มีความรุ่งเรืองมากในยุคนั้น จนเป็นที่กล่าวถึงและบูชามาจนถึงทุกวันนี้ โดยคำว่าไฉสิงหรือไฉซิงนั้นก็มีความหมายว่าทรัพย์สินหรือสิริมงคล ส่วนคำว่าเอี้ยะก็หมายถึงเทพเจ้า โดยรวมแล้วคนไทยก็จะเข้าใจกันในนามของเทพโชคลาภนั่นเอง อย่างที่บอกไปแล้วว่าเทพโชคลาภนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ท่านเป็นเทพเจ้าที่ประชาชนหลายประเทศมีความเคารพนับถือ เช่น จีน ทิเบต ฮ่องกง ญี่ปุ่น มาเลเซีย สิงคโปร์ รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยเมื่อเข้าสู่ปีนักษัตริย์ใหม่หรือวันตรุษจีน คนไทยเชื้อสายจีน รวมไปถึงคนจีนและผู้ที่ศรัทธาในตัวท่าน จะต้องกราบไหว้บูชาท่านเป็นเทพเจ้าองค์แรก เพราะเป็นเทพเจ้าที่รวมเอาความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมหามงคลอีกหลายด้านเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งในเรื่องของการไหว้เทพโชคลาภนั้น เราจะให้ความสำคัญในเรื่องของเวลาและทิศทางเป็นอย่างมาก ว่าจะต้องตั้งโต๊ะหันทิศทางไหน และเริ่มไหว้เวลาใด เพราะในแต่ละปีเทพไฉซิงจะเดินทางมายังโลกในเวลาและทิศทางที่แตกต่างกัน ซึ่งสำหรับการไหว้เทพโชคลาภในปีนี้ นอกเหนือจากการตั้งโต๊ะบูชาท่านกลางแจ้งแล้ว มันตระสยามก็ได้มีพิธีกรรมการจุดตะเกียงเทพโชคลาภขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล และเสริมความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภและความมั่งคั่ง ให้เกิดแก่ตัวเราและคนที่อยู่ในบ้านเราอีกด้วย โดยในพิธีนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งสำหรับผู้ที่จุดหนึ่งตะเกียง จะได้รับหูกระดาษ สิบเทพโชคลาภจำนวนหนึ่งแผ่น สำหรับเผา ผู้ที่จุดห้าตะเกียง จะได้รับหูกระดาษสิบเทพโชคลาภหนึ่งแผ่น และโปสการ์ดเซียนพนันอีกหนึ่งใบ และสำหรับผู้ที่จุดสิบตะเกียง จะได้รับฮูกระดาษสิบเทพโชคลาภจำนวนหนึ่งแผ่น โปสการ์ดเซียนพนันหนึ่งใบ และแผ่นโลหะลงดวงหนึ่งแผ่น สำหรับพกติดตัวหรือทำเป็นตะกรุดเพื่อบูชาเพิ่มความเป็นสิริมงคลและความมั่งคั่งให้แก่ตัวเอง โดยสำหรับทุกๆการจุดตะเกียง ทุกท่านจะได้สิทธิ์ใส่แผ่นลงดวงโลหะ ลงไปที่ใต้ฐานเทพโชคลาภตามความเชื่อไทยอีกองค์หนึ่ง นั่นก็คือท้าวกุเวร ที่มีขนาดหน้าตักกว้างถึง เก้า เมตร และสูงถึง สิบหก เมตร อีกคนละหนึ่งแผ่น ที่จะถูกตั้งไว้ให้บูชาที่มันตระสยามซุ้มจอมขมังเวท ที่อาจารย์แขกจะได้ทำการสร้างและวางศิลาฤกษ์ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ โดยถือเคล็ดที่ว่าเป็นปีมังกรและเป็นต้นยุคของยุคเก้าที่จะทำให้พลังของเทพโชคลาภอยู่รุนแรงถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจอยากร่วมพิธีจุดตะเกียงเสริมโชคลาภและมีส่วนร่วมในการสร้างองค์เทพโชคลาภขนาดหน้าตัก เก้า เมตรนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจรายการมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขาได้ทุกช่องทางครับ